สวัสดีแฟนบอลพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ ปืนต้องจ่าย 70 ล้านขึ้นไปหากหวังกระชากแมดดิสัน ข่าวการซื้อขายนักเตะทีมเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดจากเลสเตอร์เชียร์ไรท์นำเสนอข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับความสนใจของอาร์เซนอลในตัวเจมส์แมดดิสันช่วงซัมเมอร์โดยฝ่ายของมิเกลอาร์เตต้ากล่าวว่าสนใจนักเตะรายนี้ อาร์เซนอลจะต้องเสนอราคามากกว่า 70 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาคว้าเจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้ ตามรายงานจาก Sky Sport กล่าวว่าอาร์เซนอลยังคงสนใจที่จะคว้าตัวแมดดิสันในขณะที่พวกเขากำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของมาร์ตินโอเดการ์ดที่เรอัลมาดริดอีกด้วย เลสเตอร์ซิตี้ไม่ต้องการหรือจำเป็นต้องขายแมดดิสันในช่วงซัมเมอร์โดยเพลย์เมเกอร์รายนี้เป็นนักเตะคนสำคัญในทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ แมดดิสันย้ายจากนอริชซิตี้ด้วยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ในปี 2018 ทำประตูและแอสซิสต์ได้ 10 กว่าครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาเหลือสัญญาอีก 3 ปีกับสัญญาปัจจุบันของเขาที่ King Power Stadium จนถึงเดือนสิงหาคมปี 2024 เลสเตอร์ซิตี้ไม่ต้องการหรือจำเป็นต้องขายแมดดิสันโดยที่ประธานสโมสรอย่างคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาต้องการที่จะรักษานักเตะพรสวรรค์สูงของสโมสรไว้ อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้ได้ขายนักเตะตัวหลักของทีมบางส่วนของพวกเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและนำเงินมาบริหารจัดการทีมโดยขายริยาดมาเรสในปี 2018 แฮร์รี่แม็กไกวร์ในปี 2019 และเบนชิเวลในปี 2020 นักเตะเหล่านี้ต่างย้ายออกจากสโมสรเพื่อเงินก้อนโตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันอาร์เซนอลอาจมองหาการดึงตัวมาร์ตินโอเดการ์ดซึ่งใช้เวลาครึ่งฤดูกาลที่แล้วยืมตัวที่เอมิเรตส์สเตเดียม ดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์ลงสนามไป 20 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยยิงได้ 2 ประตูและแอสซิสต์ให้กับเดอะกันเนอร์อีก 2 ครั้งเขาเขียนข้อความอำลาแฟนๆอาร์เซนอลเมื่อกลับมาที่มาดริดหลังสิ้นสุดฤดูกาล 2020-2021 โอเดการ์ดย้ายกลับไปที่มาดริดโดยหวังว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ภายใต้กุนซืออย่างคาร์โล อันเชลอตติ หลังจากการมาถึงของนายใหญ่ชาวอิตาลีในฐานะตัวแทนของซีเนดินซีดานที่ซานติอาโกเบร์นาบิว จากการที่เลสเตอร์ซิตี้มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของแมดดิสันพวกเขากำลังมองหานักเตะเข้ามาเสริมทีมอีกคนแม้ว่าแมดดิสันจะยังไม่ย้ายออกจากสโมสรก็ตาม มาเตอุส เปเรล่าดาวเตะชาวบราซิลได้กลายเป็นเป้าหมายที่มีศักยภาพกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งคาดว่าจะย้ายออกจากทีมเดอะฮาวทอร์ในฤดูกาลนี้ ส่วนเดเนเจมส์ปีตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกัน นี่ก็เป็นข่าวการให้ความสนใจแมดดิสันของปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งล่าสุดสื่อได้ออกมารายงานว่าอาร์เซนอลจะต้องควักเงินจำนวน 70 ล้านปอนด์ขึ้นไปหากหวังจะกระชากตัวแมดดิสันไปร่วมทีม เลสเตอร์วิลล่าทุ่ม 30 ล้านปอนด์แย่งเรออนไบลี่ แอสตันวิลล่าเป็นตัวเต็งสำหรับการแย่งตัวดาวเตะทีมชาติจาเมกาแต่เลสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจนักเตะด้วย ทีมในพรีเมียร์ลีกมากกว่าหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจในตัวของเรออนไบลี่ปีกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนตามคำกล่าวของพ่อเลี้ยงและที่ปรึกษาของนักเตะ ดาวเตะทีมชาติจาเมกาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายไปที่แอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเลสเตอร์ซิตี้กำลังจับตาดูสถานการณ์อยู่ด้วย รายงานจากบิลสื่อของเยอรมันได้เสนอชื่อเลสเตอร์ซิตี้ให้เป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของไบลี่ร่วมกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ทีมในมิดแลนด์เช่นเดียวกัน เลสเตอร์กำลังตามหาปีกขวาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยไบลี่เป็นนักเตะที่ตอบโจทย์สำหรับทีม โดยนักเตะอย่างโดเมนิโก แบราดีและมาติว เปเรล่าก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกัน แอสตันวิลล่าดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งการแข่งขันสำหรับไบลี่โดยอ้างว่าคู่แข่งของเลสเตอร์ซิตี้ในมิดแลนด์ทีมนี้ได้ยื่นข้อเสนอ 30 ล้านยูโรก่อนหน้าแม้ว่าเลเวอร์คูเซ่นจะปฏิเสธก็ตาม เครก บัตเลอร์พ่อเลี้ยงและที่ปรึกษาของไบลี่ได้อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับผู้เล่นรายนี้โดยอ้างว่ามีสโมสรมากกว่า1ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจเขากล่าวกับบิลว่ามีหลายทีมต่างสนใจจากพรีเมียร์ลีกเรากำลังพิจารณาตัวเลือกต่างๆสิ่งสำคัญคือรีออนต้องก้าวให้ถูกต้องดังนั้นจึงยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะย้ายทีมในตอนนี้หรือภายหลัง รายงานจากบิลเสริมว่าไบลี่สามารถย้ายเข้าร่วมทีมแอสตันวิลล่าได้ในฤดูกาลนี้เนื่องจากพวกเขาจบอันดับที่ 11 ในฤดูกาลที่แล้วทำให้ไม่ได้รับความกดดันจากสโมสรของพวกเขา ที่ต้องการประสบความสำเร็จต่อไป เรออนไบลี่เป็นเพื่อนที่ดีกับวินเฟรด เอดิดีมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาที่พวกเขาลงเล่นด้วยกันที่เก้งในลีกเบลเยียมซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเลสเตอร์ซิตี้หากพวกเขาตัดสินใจจะย้ายออกไป ดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ทำไป 15 ประตูและอีก 11 แอสซิสต์จากการลงเล่น 40 นัดทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วและสอดคล้องกับนโยบายการย้ายทีมของเลสเตอร์ซิตี้ในการเซ็นสัญญานักเตะที่พวกเขาต้องการ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเลออนไบลี่ที่ตอนนี้ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราให้ความสนใจและกำลังยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์แข่งกับทีมร่วมลีกอย่างแอสตันวิลล่าซึ่งถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะได้นักเตะไปร่วมทีม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับ